บรรยากาศดีมาก พระอาทิตย์ตกฟินๆทุกคน สวยมาก มีคนประมาณ 200-300 คนมาทำคอนเทนต์เดียวกันที่นี่ มีเรือหางยาวด้วย ลมก็พัดคือแบบดี ฟิน ดินเนอร์ร้านอาหารริมแม่น้ำค่ะ ไปดู สวยมากเป็นวันนี้ก็เป็นวัดโพ ฝั่งนู้นเป็นวัด พระแก้ว แล้วก็มีตรงนี้วัดอรุณก็คือแบบเห็นรอบด้านเลยนะคะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่อง Kwan the MeM กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะขวัญก็มาอยู่ที่ปากคลองปลา สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Kwan the MeM กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะขวัญก็อยู่ที่ปากคลองตลาดนะคะ ก็จะพาทุกคนไปซื้อดอกไม้แล้วก็มาถ่ายรูปเล่นที่สะพานพุทธนะคะก็ไปดูกันเลยค่ะ อุ้ย อันนี้ก็เปิดเยอะเกิน อันนี้มันเริ่มจะไม่เท่แล้ว มันเริ่มจะแปลกแล้ว
การเดินทางมาก็คือง่ายมากๆเลยนะคะทุกคนขึ้น MRT มาลงสถานีสนามชัยนะคะ พอขึ้นมาก็เดินข้ามสะพานขาวๆนี้ไปก็จะถึงปากคลองตลาดเลย จะขายดอกไม้อยู่ทั้งถนนเลยนะคะทุกคน
เราจะมาหาดอกไม้ที่แบบสีเข้ากับเอาท์ฟิตเราวันนี้นะคะ ก็แบบเขียวๆแล้วก็อาจจะต้องแบบเป็นดอกสีส้มสีเหลืองอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้แบบไหนมานะคะ อย่างอ่ะอุ้ยอันนี้ไฮเดรนเยีย100 บาท
อันนี้เย็น
น่ารักอ่ะ อันนี้ดอกกุหลาบอุ้ย สีมันน่ารักมากเลย ดอกสเปรย์ เดี๋ยววันนี้พี่เวกจะมาซื้อดอกไม้ให้นะคะ ว้าว
ทำอะไรอ่ะ
อันนี้ดอกกุหลาบสีส้มอ่ะน่ารัก เข้ากับชิ้นนี้ไหม จริงเหรอหรือว่าต้องส้มแรงกว่านี้
ต้องแรงกว่านี้
อันนี้เป็นดอกคาร์เนชั่น อันนี้มีหลายสีมากเลย น่ารัก
เราเลือกว่า
นี่ดอกอะไรอ่ะน่ารัก ดอกนี้น่ารักด้วย สีสวยมากเลยดอกนี้ดีเต้งสีนี้มันน่ารักมากเลยนะ
เท่าไหร่
สีนี้น่ารักมาก ว่าเอาสีเข้ม เราต้องลอง มันช่อใหญ่มากเลยอ่ะเท่าไหร่ ก็คือเราต้องรู้ชื่อดอกก่อนนะคะถึงจะรู้ราคา มันใหญ่เกินอ่ะ หอมมาก นี่ไงสีส้มดอกนี้สวยมาก กับเจอเบร่าสีส้มหรือว่ากุหลาบส้มดี อันนี้จะเป็นแบบอ่อนๆ อันไหนดีกว่า
อันนี้
โอเค ตอนนี้นะคะเราก็ได้ดอกไม้แล้วเป็นดอกกุหลาบสีส้มก็เป็นส้มแบบพาสเทลเลยนะคะอันนี้ก็ช่อละ100 บาทร้านนี้ก็อยู่ตรงหัวมุมเลยนะคะทุกคน อันนี้เรากำลังเดินไปคาเฟ่กันนะคะทุกคน แถวนี้ก็มีคาเฟ่เยอะมาก เดินมาถ่ายรูปที่สะพานพุทธกันนะคะทุกคนเป็นสะพานเหล็กเขียวๆนี่เลย ตอนนี้เราเดินมาอยู่ทางใต้สะพานเนี่ยเราต้องไปหาทางขึ้นสะพานกันก่อนนะคะ ตรงนี้เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหม
ใช่
ว้าว
นี่ไงทางขึ้น
แม่น้ำเจ้าพระยาสีนี้เหรอ
ใช่สีชาเย็นไง นี่ไงทางขึ้น
นี่ ว้าว วันนี้เป็นวันเสาร์ก็คือแบบคนเยอะมาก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  ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ บรรยากาศดีมาก พระอาทิตย์ตกฟินๆทุกคน สวยมาก คือคนเยอะมากตากล้องก็คือจะต้องแบบเก่งมาก มีความสามารถในการหลบคนนะคะ คนคือแบบ มีคนประมาณ 200-300 คนมาทำคอนเทนต์เดียวกันที่นี่ มีเรือหางยาวด้วย ลมก็พัดคือแบบดี ฟิน ตอนนี้มัน วายแล้วแขนเขามันใหญ่มาก นี่คือกล้องปกติเหรอ เฮ้ยโอเค ก็คือสะพานสวยมาก เป็นสะพานเหล็กสีเขียวนะทุกคนก็คือ ถ่ายรูปยากแต่ว่ารูปสวยแน่นอน บรรยากาศดีเวอร์ ก็คือแสงอ่อนๆแบบนี้นะคะ ก็ประมาณ5 โมง5 โมงครึ่งเนาะตอนนี้ที่เรามาถ่ายกันนะคะ ก็คือ 2-3 วันมานี้คือฝนตกแต่ว่าวันนี้ฟ้าโปร่งนะคะ ให้เราได้มาถ่ายรูป ที่รัก <laughs> ไปหาของกินกันค่ะทุกคน หิวมาก รีวิวหน่อย
หิวมาก
<laughs> ฝากถึงคนที่จะพาแฟนมาถ่ายรูปที่นี่
กินข้าวมาให้อิ่มนอนให้พอเตรียมน้ำมาด้วย
<laughs> นี่ค่ะซื้อน้ำมะนาวมาเติมพลังแล้วทุกคนเรากำลังจะเดินไปดินเนอร์ร้านอาหารริมแม่น้ำค่ะ ไปดูกันเลย อันนี้ก็คือวัดโพสวยมาก นี่เราเดินมาถึงวังแล้วทุกคนแถวนี้ก็คือเรียกว่าท่าเตียนนะคะ เดินมา ประมาณ 15 นาทีบวกๆ
วัดพระแก้ววัดพระแก้ว
วัดพระแก้วอยู่ในนี้เหรอ นี่ค่ะร้านที่เราจะมากันหลงเตียน คือร้านลับมาก <laughs>
มียักษ์เฝ้าอยู่หน้าร้าน
ที่มียักษ์เฝ้าอยู่ใช่ โอ้จะได้เป็นแบบวิวริมแม่น้ำเห็นวัดอะไรอย่างนี้
แต่คนกินแล้วไม่จ่ายตังค์อ่ะ
โอ้ไปดูกัน เย่ ไปเลยเดินไปเลยไหม น่ากลัวน่ากลัว
บันไดชันนิดนึงนะ
โอ้โห สภาพเรากำลังจะไปไหนกัน นี่นะคะก็คือเรามาร้านหลงเตียนร้านก็จะอยู่ชั้นบนนะคะทุกคนก็จะเห็นวิววัดอรุณด้านนอกเลยทุกคนสวยมาก เดี๋ยวจะไปให้ดูวิวกัน <laughs> นี่เลยทุกคนวิวสวยมาก ก็จะมีที่นั่งตรงระเบียงนี้นะคะแต่ว่าเรานั่งด้านในดีกว่านั่งห้องแอร์ นี่ค่ะอาหารมาแล้วอันนี้เป็น ลาบหมูหมี่กรอบแล้วก็ หมูกรอบผัดพริกเกลือนะคะ น่ากินมาก อื้อหือ <laughs> ข้าวก็คือมาแบบปิ่นโตเลยน่ารักมากแล้วก็เมื่อกี้ลองชิมแล้วนะคะหมูกรอบคือแบบอร่อยมากอันนี้ก็อร่อย อร่อยไหม
อร่อยมาก
ดี เลขที่ออก
616นี้เลขสวยด้วย
<laughs> ก็มีกับข้าว3อย่างแล้วก็ข้าว3จานนะคะ616 บาท
สแกน
ขอบคุณครับ เศร้าแล้วทุกคนกินเสร็จเพิ่งเห็นว่าเขามีด้านบนอีกนะคะตอนที่เรามาเมื่อกี้เขาก็ไม่ได้บอกเราเพราะว่ามันเต็มนะคะตอนนี้ก็คือ มันเป็น rooftop แบบนี้อะทุกคน แล้วก็วิววัดสวยมาก ขึ้นมาถ่ายรูปแล้วกันเนาะ
ตก
พลาดแล้วพลาดแล้ว ว้าว สวยมากด้านบนนี้ โหทุกคนคือด้านบนวิวดีมากนะคะ ตรงนั้นก็เป็นวัดโพ ฝั่งนู้นเป็นวัด
พระแก้ว
พระแก้ว <laughs> แล้วก็มีตรงนี้วัดอรุณก็คือแบบเห็นรอบด้านเลยนะคะ อยู่บนแบบชั้นหลังคา
ชั้นดาดฟ้า
ชั้นดาดฟ้า
วิวไม่ดีอย่างเดียวลมก็ดีด้วย
แต่ว่า ลมก็ดีอ่ะเสียดายไม่ได้มานั่งตรงนี้เมื่อกี้
ลมดีมาก
ไม่รู้เรื่องเลย แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ
มาใหม่
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Kwan the MeM ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย